มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับเทศบาลตำบลป่าไผ่ จังหวัดเชียงใหม่ ขอเจิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจร่วมฮับองค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศภาคเหนือ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุเจ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ ผมสมชาติเจริญวิราชพงศ์ วุฒิอาสาประธานวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดราชบุรี มาพูด คุยในเรื่องของ การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลในผู้สูงอายุ ซึ่งผู้สูงอายุตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเยอะมาก ต้องใช้ยาเยอะบางท่านก็ใช้ยาเป็นอาหารนะครับที่จริงเราควรจะใช้อาหารเป็นยา แต่นี้ ในผู้สูงอายุเนี่ยต้องมีความระมัดระวังเพราะว่าอายุเรามาก มันมีเรื่องของสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆก็มียาเป็นเยอะ การใช้ยาก็จะมีความซ้ำซ้อนมีการอะไรมากเราก็เลยต้อง มาพิจารณาเรื่องการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลและยาที่ควรจะ อยู่ใกล้ตัวเราก็คือยาสามัญประจำบ้าน ดังนั้น เราก็จะ แนะนำให้ใช้ยาสามัญไว้ประจำบ้านตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้บัญญัติไว้ว่า ยา สามัญประจำบ้านคือยาที่เหมาะสมสำหรับประชาชนควรซื้อไว้ประจำบ้านเพื่อใช้ดูแลสุขภาพ และอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น ยาสามัญประจำเป็นยาที่ปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆถ้าใช้ถูกต้องนะครับ และเป็นยาที่มีราคาถูกสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือจะเป็นร้านชำก็หาซื้อได้ ทีนี้มันต้องมีปัญหาว่าถ้าเราไปร้านชำ บางร้านอาจจะไม่รู้จักยา ดังนั้นก็ควรจะไปร้านขายยาดีที่สุดนะครับ ยาสามัญประจำบ้านในปัจจุบันนี้ มีอยู่2แผนนะครับ คือแผนปัจจุบันกับแผนโบราณ ยาแผนปัจจุบันนี้มีทั้งหมดที่เขาประกาศเป็นทางการมี53ชนิด แต่ปัจจุบันนี้จะเหลือ49ชนิด ส่วนเหตุใดที่เราจะคุยกันต่อไปนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มได้ถึง16กลุ่ม แต่เป็นชื่อซ้ำกันสักกลุ่มหนึ่งก็เหลือ15บวก1นะครับอันนี้เป็นกลุ่มส่วนยาแผน โบราณนี้เขาจะมีทั้งหมด28ขนานนะครับ อันนี้ครับกลุ่มของยาสามัญประจำบ้านแผนปัจจุบันนี้จะแบ่งเป็น16กลุ่มที่เรียนเมื่อกี้นี้ก็คือมีกลุ่มยาบรรเทาอาการปวดไข้ลดไข้นะครับแล้วก็ยาแก้แพ้ลดน้ำมูก ยาแก้ขับเสมหะ กลุ่มที่4ก็คือกลุ่มยาดมยาทาแก้วิงเวียนหน้ามืดคัดจมูก กลุ่มที่5ก็เป็นกลุ่มที่แก้เมารถเมาเรือ กลุ่มที่6ก็เป็นยาสำหรับโรคปากและลำคออันนี้ก็เป็น เราเขาไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่กลุ่มที่7เป็นยาแก้ปวดท้องท้องอืดท้องขึ้นท้องเฟ้อ และกลุ่มที่8ก็เป็นกลุ่มแก้ท้องเสีย กลุ่มที่9เป็นยาระบายกลุ่มที่10ก็เป็นยา ถ่ายพยาธิลำไส้นะครับ กลุ่ม11ก็เป็นยาพวกบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อและแมลงสัตว์กัดต่อยในพวกนี้ก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นยาทานะครับกลุ่มที่10 12กลุ่มอันนี้รวมไปด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มที่13ก็กลุ่มยาแก้โรคผิวหนังกลุ่มที่14เป็นยารักษาแผลติด เชื้อไฟไหม้น้ำร้อนลวก กลุ่มที่15ก็เป็นยา รักษา ไฟไหม้น้ำร้อนลวกเช่นกันนะครับเป็นนี้ที่ซ้ำกันคือกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่15กับกลุ่มที่14ส่วนกลุ่มที่16เป็นยา บำรุงร่างกายนะครับ กลุ่มที่12ที่ผมหายไปนี่คือกลุ่มยาตานะครับกลุ่มยาตา นะครับ สำหรับแผนโบราณมี28ขนาดนะครับ ก็เป็น ปัจจุบันอยู่เหลือไม่กี่ขนาดแล้วครับผมก็จะให้ดูเฉพาะยาที่อยู่ในปัจจุบันที่ใช้กันเยอะคือกลุ่มยาหอมนะครับกลุ่มยาหอมก็มีหอมเทพวิจิตร ยาหอมทิพโอสถยามหานินแท่งทองกลุ่มยาเขียวหอม อันนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วกลุ่มจันทลีลา กลุ่มยาตรีหอมนะครับหายไปกลุ่มธาตุยาธาตุบรรจบ กลุ่มยากวาดแสงหมึกคงจะเหลืออยู่นะครับ กลุ่มยาบำรุงโลหิต อย่างที่เราดังๆกันอยู่ตอนพักหนึ่งนะคือยาเอาพูดกันตรงนี้ก็เป็นยาเพนภาคนะครับอันนี้ก็บำรุงโลหิตนะครับนอกนั้นก็มีเหตุที่เป็น ที่ยาพวกนี้จะมีปัญหาที่ ไม่มีคนสืบทอดเรื่องแรกคือเพราะว่า เขายกระดับมาตรฐานบางคนก็เข้าไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับต้องใช้ทุนสูงขึ้น2สมุนไพรบางตัวหายาก3การสืบต่อจากลูกไปจากในครอบครัวเนี่ยจะถ่ายทอดกันไม่ดี ยาสมุนไพรอาจจะเพี้ยนไปนะครับอันนี้ก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันเพราะว่าสมุนไพรที่ไปหาซื้อในแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาอยู่ที่ทำให้การผลิต ยากส่วน บางแห่งเขาก็เน้นเลยยาสามัญประจำบ้านควรจะมีสัก10 ขนาดอยู่ที่เก็บไว้ในตู้ยาแต่ผมก็จะเน้นให้ท่านฟังนะครับว่า มันมียาที่เขาเน้นก็คือยาแก้ปวดก็คือยาพาราเซตามอลนะครับ ยา อันนี้ก็ยาบรรเทา อาการปวดลดไข้ก็คือยาเมื่อกี้พูดพลาสเตอร์ปิดแผล ยาดมอันนี้ก็เป็น ของ บริษัทเอกชนที่เขาแนะนำไว้นะครับ นะครับอันนี้ก็คือนอกอันกลุ่มที่4ก็คือยาแก้แพ้ลดจมูกลดน้ำมูกนะครับยาแก้ปวดท้องแก้ท้องเสีย ยาสำหรับโรคคอลำโรคปากและลำคอยาแก้ไอขับเสมหะ ที่ผมบอกผู้เรียนเมื่อกี้คือกลุ่มยาสำหรับโรคตานี่เราปัจจุบันนี้เราไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่าโรคตาในปัจจุบันนี้มีวิวัฒนาการไปเยอะเปลี่ยนไปยาที่เขาใช้แต่เดิมนี่ เป็น พวกซัลฟาซึ่งไม่เหมาะสมแล้วครับมีอันตรายอย่างอื่น มีผลข้างเคียงเยอะ กลุ่มที่รองลงมาคือยาบำรุงร่างกายอันนี้10รายการนี้เป็นยาของ ที่ กลุ่มที่10ก็คือยาใส่แผลและล้างแผลกลุ่มทั้งหมดนี้เป็นความแนะนำของบริษัทเอกชนนะครับ ส่วนที่เราจะจัดเป็นกลุ่มที่นิยมใช้กันมากๆที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะจากประสบการณ์คือกลุ่มบรรเทาอาการปวดลดไข้นี่คือส่วนมากก็ใช้พาราเซตามอล พาราเซตามอลที่เราใช้ก็มีขนาด500มิลลิกรัมกับ325มิลลิกรัม ที่สำคัญคือห้ามใช้เกิน8เม็ดต่อวัน นะครับห้ามใช้เกินบางรายอาจจะใช้ทุก4ชั่วโมงแต่ก็ต้องไม่เกิน8เม็ดบางในขณะที่ปวดมากนะครับ เรามียาน้ำด้วยครับชนิดน้ำใช้ 1-2 ช้อนชาอันนี้ เราแนะนำใช้สำหรับเด็กและสำหรับผู้ใหญ่ที่กลืนยากก็ต้องใช้ยาน้ำนะครับแต่ต้องเพิ่มปริมาณเป็น2ช้อนที่เห็น วันหนึ่งไม่ควรเกิน5ครั้งต่อวันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่เราคำนึงถึงพิษของพาราเซตามอลต่อตับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเน้นอยู่นะครับ กลุ่มถัดมาก็คือยาแก้วิงเวียนศีรษะส่วนมากก็จะเป็นยาดมยาหม่องทั่วๆไปเราหาซื้อได้ง่ายนะครับ แต่ที่ควรจะมีอีกตัวนึงคือยาแผนปัจจุบันตัวนั้นก็คือไดเมนไฮดริเนต อันนี้แก้เมารถเมาเรือถ้าเป็นยาเม็ด ซึ่งบางครั้งถ้าเราอาจจะมีอาการมึนหัวเดินและอาเจียนรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนเวลานั่งนั่งนอนนอนก็ลำบากเราสามารถใช้ตัวนี้บรรเทาได้กัน ซึ่งเราเรียก vertigo ในภาษาอังกฤษนะครับ กลุ่มถัดไปก็คือยาแก้แพ้ลดน้ำมูก คือคลอเฟนิรามีนซึ่งมี เป็นชนิดเม็ดนะครับชนิดน้ำจะมีปัญหาแล้วเราไม่อนุญาตให้เป็นยาสามัญประจำบ้านแล้วแหละเพราะมีการนำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ ดังนั้น อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากก็คือคาลาไมน์โลชั่น เป็นที่เราเรียกโลชั่นก็คือเป็นน้ำสามารถใช้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้ไอ้ตัวนี้จะมีประโยชน์อย่างที่เพราะเขามี zinc เราจะมาใช้ ฆ่าเชื้อได้ ในเชื้อบางฆ่าเชื้อพวกจุลินทรีย์และพวกเชื้อบางชนิดได้หมดครับ สามารถทาบรรเทาอาการคันได้ นะครับอาการคันโดยเฉพาะเด็กที่เป็นโรคเริม หรืองูสวัดสำหรับผู้ใหญ่ หรืออีสุกอีใสในเด็กเล็กๆอีสุกอีใสนี่เป็นตัวที่ตั้งต้นนะครับอยู่เด็กเล็กๆจะเป็นอีสุกอีใสพอต่อมาพัฒนาก็เป็นโรคเริมในผู้ใหญ่และเป็นผู้สูงอายุก็จะเป็นงูสวัด ทีนี้เวลาเราคันเราต้องใช้คาลาไมน์ทาได้บรรเทาอาการคัน หรือท่านอาจจะแล้วก่อนจะไปหาหลังจากนั้นท่านก็ไปพบแพทย์ได้ก็เรียนแพทย์ได้ทราบเลยว่าท่านทายาอะไรมาบ้างก็ไม่เป็นปัญหาเลยบรรเทาได้นะครับไม่ใช่ทรมานมาก กลุ่มต่อไปก็คือยาแก้ปวดท้องแก้ท้องอืดกลุ่มนี้เขาเรียกว่าอะลูมินาหรือแมกนีเซีย ใช้รับประทานนะครับเป็นเม็ดก็มีนะครับ ซึ่งมีหลายโฆษณาเยอะมากขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับคือแอนตาซินหรืออะลูเมก นี่เป็นตัวอย่างนะครับเราไม่ได้โฆษณานะครับเป็นตัวอย่างและควรจะทานหลังอาหารประมาณครึ่งชั่วโมง ถึง1ชั่วโมงนะครับอันนี้ไม่ให้ทานก่อนอาหารแบบ15นาทีหรือหลังอาหาร15นาทีไม่ได้นะครับเพราะไปลดการดูดซึมอาหารนะครับ กลุ่มถัดไปคือแก้ท้องเสียอันนี้จำเป็นมากๆที่ต้องมีไว้ในบ้านเลยนะครับแก้ท้องเสียสำคัญก็คือผงน้ำตาลเกลือแร่อันนี้สำคัญที่สุดเพราะถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่เนี่ย จะมีปัญหาแล้วท่านจะช็อกหรืออะไรขึ้นมานะครับโดยเฉพาะเด็ก ถ้าเด็กขาดน้ำท่านจะเห็นสังเกตที่ศีรษะเขาจะบุบเป็นบุ๋มๆเข้ามาเนี่ยนั่นจะเห็นมากเราต้องให้เด็กกินดื่มน้ำเกลือแร่ซะก่อนนะครับผู้ใหญ่ก็จะมองไม่ค่อยออกนะครับเพราะกระโหลกศีรษะนี่แข็งมาก อีกตัวหนึ่งคือคาร์บอนหรือผงถ่านถ่านนี้ไม่ใช่ถ่านธรรมดาที่ท่านเก็บไปตามเตาถ่านนะครับเขาผ่านการ activate หรือปรุงเสียแล้วนะสามารถทานไปเพื่อจะดูดซับสารพิษที่อยู่ในลำไส้ สารพิษที่เกิดจากเชื้อโรคนะครับมันก็จะดูดซับทั้ง สารพิษต่างๆขึ้นมานะครับ ก่อนนี้เป็นการดูแลอาการเบื้องต้นก่อนไปพบแพทย์ ถ้า2 วันท่านถ้าสักวันหนึ่งมันยังถ่ายมากก็ต้องรีบไปพบแพทย์แล้วนะครับ อีกตัวนึงก็คือยาขับลม ทิงเจอมหาหิงอันนี้ใช้ในเด็กๆแต่ผู้ใหญ่บอกว่านี่มาทาท้องแบบนี้ว่าไม่ไหวแล้วก็ใช้ยาเม็ดก็มีขายอยู่หลายบริษัทนะครับอย่าง AirX ที่โฆษณานี่นะครับเป็นยาสามัญประจำบ้านได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ต่างกันคือเขาจะ เคลือบลำไส้ไม่ให้แก๊สที่อยู่ในลำไส้ดูดซึมเข้าไปนะครับมันก็ทำให้ รวมแก๊สทั้งหมดที่อยู่ในลำไส้ก็จะรวมตัวเป็นกลุ่มแล้วก็ขับออกมานะครับเขาผายลมออกมาแล้วพูดง่ายๆนะครับ อันกลุ่มถัดไปก็คือกลุ่มยาสำหรับโรคปากและลำคอกันนี้ก็ พวกรักษาลิ้นเป็นฝ้าสำหรับเด็กก็เราใช้เยนเช่นไวโอเลตกับยากวาดแสงหมึก แต่สำหรับหนุ่มน้อยหรือผู้ใหญ่สูงอายุแล้วเนี่ยเราก็มียากลั้ว บ้วนปากกลั้วคอเยอะแยะมีขายทั่วไปเราสามารถเก็บไว้ได้นะครับเพราะว่าพวกนั้นจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะครับสามารถ ซื้อหาได้ทั่วไปนะครับและควรจะกลั้วคอถ้าเรารู้สึกว่า ในลำคอเรามีกลิ่นมากอะไรอย่างนี้เราใช้ได้ หรือถ้าไม่มีก็ใช้ ใบชาพลูเคี้ยวๆขบๆเข้าไปหน่อยนะครับ นะมันก็จะช่วยได้บ้างนะครับ ทีนี้กลุ่มอีกกลุ่มนึงก็คือยาแก้ไอ ขับเสมหะ ยาแก้ไอนี่ส่วนมากเขาเน้นเรื่องยาแก้ไอน้ำดำ อันนี้จะเป็นปัญหาแล้วครับ เพราะว่าเขาห้ามใช้ในเด็กอายุต่ำกว่า6 ขวบ สตรีมีครรภ์หรือผู้สูงอายุหรือผู้ชรานี่นะครับวันหนึ่งใช้ได้ 3-4 ครั้งเท่านั้นเองไม่ให้มากกว่านั้น ปัญหาอีกอย่างนึงก็คือยาแก้น้ำดำเนี่ย มันจะมี ฤทธิ์ทำให้เราง่วงซึม ดังนั้นการใช้ตรงนี้ก็เลย จำกัดนะครับ ส่วนมากก็จะแนะนำให้ เก็บพกไว้กับที่บ้านประจำบ้านก็คือยาละลายเสมหะนะครับ ยาละลายเสมหะเราใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่อันนี้ไม่อันตรายนะครับการดูดซึมเข้าร่างกายน้อย ส่วนใหญ่จะมีฤทธิ์ละลายเสมหะที่อยู่ในลำคอ กลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มยาระบายยาระบายนี่ก็เป็นที่ทาง บัญชี รายการยาประจำยาสามัญประจำบ้านเนี่ยก็จะมี แนะนำให้ใช้ยาระบายมะขามแขกปัญหาที่ตามมาคือมีคนเอา ยามะขามแขกไปใช้ผิดวิธีนะไปใช้ลดความอ้วนนะพูดกันตรงๆนะครับซึ่งไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องนะครับ ทำให้ ระบบ ในร่างกายแปรปรวนทำให้การขับถ่ายผิดไปเลยนะครับ เขาให้ทานก่อนนอนยานี้แต่ถ้าเราผู้สูงอายุมีอาการอึดอัด นะครับไม่ถ่ายไม่สะดวก การถ่ายขับถ่ายน้อยเราใช้กล้วยนะครับกล้วยน้ำว้านี่นะครับที่สุกงอมกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมนี่ทางประเทศนักวิทยาศาสตร์ประเทศจีนเขาสงสัยเขาซื้อไปใช้เยอะนะครับเดี๋ยวนี้เขาทำสวนปลูกกล้วยน้ำว้าแล้วเหตุผลก็เพราะว่า เขาสังเกตเห็นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมทำไมต้องมีจุดดำๆเป็นแต้มดำๆมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่เป็นทั้งลูก นะเขาก็เลยไปเอาเลาะเอา แผงไอ้เปลือกที่ดำๆออกแล้วก็เอาเนื้อตรงบริเวณใต้เปลือกดำๆนั้นไปศึกษาดูว่าเป็นอะไรปรากฏว่า สารนั้นมีสารสำหรับ ฟื้นฟูกล้วยต่างมาเอาไว้เต็มเลยเป็นสารอาหารทั้งหมดแสดงว่า กล้วยนี่พยายามรักษาตัวเอง ดังนั้นเขาได้ไปศึกษาต่อก็จะพบว่า มีคุณสมบัติก็เรียกป้องกัน สาร เขาเรียกเขาสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาป้องกันการเน่าเสียของตัวเอง ดังนั้น คนจีนเมื่อรู้ตรงนี้ก็เลยนิยมใช้กล้วยที่จริงเป็นภูมิปัญญาของคนไทยมานานแล้วเราใช้กล้วยตั้งแต่ ให้เป็นของอาหารของเด็กให้ป้อนเป็นอาหารของเด็กมาตั้งนานแล้ว ดังนั้นกล้วยจึงเดี๋ยวนี้ประเทศจีนจึงนิยมซื้อกล้วยน้ำว้าทำสวนกล้วยน้ำว้าในประเทศข้างเคียงไว้หมดเลย บ้านเราเลยกล้วยน้ำว้าของเราก็เลยเพิ่มขึ้น มีราคาสูงขึ้น นะครับนอกจากกล้วยน้ำว้ากล้วยอื่นก็ได้นะครับ เมื่อกี้พูดถึงท้องเสียมันจะมีปัญหาที่ว่าเกลือแร่ถ้าเราไม่มีเกลือแร่เรากล้วยน้ำว้านี่แหละ นะช่วยได้ช่วยบรรเทาอาการท้องเสียได้กล้วยที่จะใช้แก้ท้องเสียนี่ก็คือกล้วยดิบ นะครับแต่ถ้ากล้วยดิบไม่ทันหรอกครับกว่าจะออกฤทธิ์มา เราอาจจะใช้กล้วยเพื่อทดแทนการสูญเสียเกลือแร่นะครับ กล้วยที่อยู่ตรงนี้ก็คือกล้วยที่อยู่ระหว่าง กำลังจากหามากำลังจะสุกเริ่มจะสุกแล้วเนี่ยเป็นกล้วยที่เหมาะสมสำหรับใช้ ทาน ทดแทนเกลือแร่ ทางนักกีฬาเขาจะใช้กล้วยหอมแต่กล้วยหอมจะทำให้เรามีเรียกว่าแก๊สมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นท้องจะอืด สำหรับผู้สูงอายุจะมีอาการท้องอืดนะครับ ส่วนการระบายอีกอย่างหนึ่งยาระบายอีกอย่างก็คือโซเดียมคลอไรด์ ชนิดสวนทวารเป็นยาน้ำนะครับตรงนี้ถ้าท่านซื้อมาท่านต้อง เปิดจุกออกมาแล้วก็บีบน้ำมาสักหน่อยเพื่อให้หล่อลื่นนะครับจะได้สวนทวารได้ง่ายขึ้นและไม่เจ็บนะครับกลุ่มถัดไปคือกลุ่มยาบำรุงร่างกาย กลุ่มนี้เป็นยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิตามินรวมนะครับ แล้วก็ ยาบำรุงเลือดก็เฟอรัสซัลเฟตนี่แหละบำรุงโลหิตแล้วก็วิตามิน บีรวมทั้งหมดมีอยู่3ตัวที่เราเน้นอยู่ตรงนี้นะครับ กลุ่มสุดท้ายที่จำเป็นต้องอยู่ในบ้านก็คือ ยาใส่แผลล้างแผลอันนี้จำเป็นนะครับยาใส่แผลแต่แผลสมัยก่อนเราใช้ทิงเจอไว้ ทิงเจอไอโอดีนเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วนะครับเอายาใส่แผลโพวิโดนไอโอดีนนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเบตาดีนนี่แหละ แล้วก็แอลกอฮอล์ล้างแผลก็คือไอโซโปรพิลแอลกอฮอล์อันนี้เราไม่ใช้เมทิลแอลกอฮอล์นะครับเมทิลแอลกอฮอล์ใช้จุดไฟนะครับ แล้วก็น้ำเกลือล้างแผลเราก็มีน้ำเกลือล้างแผลด้วยนะครับ วิธีการทำแผลตรงนี้ก็คือ ใช้แอลกอฮอล์สำหรับเช็ดรอบๆแผลนะครับ ส่วนในแผลตรงนั้นเราใช้น้ำเกลือล้างแผลนะครับเพื่อไม่ให้เนื้อตาย น้ำเกลือจะทำให้น้ำเกลือตรงนี้เขาปรับ ให้ภาวะมันเหมาะสมกับ เข้ากับเลือดได้เพราะฉะนั้นจะทำให้การไหลเวียนของเลือดก็ดีเพราะฉะนั้นเนื้อแผลก็จะฟื้นเร็วนะครับอุปกรณ์อันอื่นที่จะตามมาสำหรับการทำแผลก็คือสำลี นะครับพลาสเตอร์ปิดแผลไม่ใช่เอาผ้าที่ไหนมาปิดแผลอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ แทนที่แผลจะหายง่ายก็กลายเป็นซับซ้อนมากขึ้นทีนี้จะพูดถึงการเลือกซื้อยานะครับ การเลือกซื้อยาท่านจะต้องมองทะเบียนยานะครับไม่ใช่อย.สี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมยาวๆนะครับทะเบียนยานะครับขึ้นด้วยตัว G นะครับถ้าเป็นแผนโบราณถ้าเป็นแผนปัจจุบันก็จะ ขึ้นด้วยตัวอักษรเหมือนกันตัวเลขก่อนแล้วก็มีอักษร A B C 3 ตัว ส่วนยาแผนโบราณขึ้นด้วย G H K นะครับ3ตัวนี้เหมือนกันเขาแบ่งกันอยู่ต้องสังเกตให้ดีๆนะครับ และชื่อของเขาคือทะเบียนเลขที่ยา ทะเบียนยาเลขที่เขาจะระบุชัดนั่นเลยทะเบียนยาจริงๆเลยนะทะเบียนตำรับยาหรืออย่างนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะ เต็มเลยคราวนี้ทะเบียนยาที่มีตัวเลขถ้าเป็นทะเบียนแผนปัจจุบันจะมีตัวเลข1กับ2 1ก็คือมีตัวเดียวในตัวยาสำคัญตัวเดียว2ก็คือมีผสมหลายๆตัวตั้งแต่2ตัวขึ้นไปนะครับ ก็มี A ก็คือยาที่ผลิตในประเทศ B ก็แบ่งบรรจุในประเทศ C ก็นำเข้ามานะครับกลุ่มที่2ของตำรับทะเบียนยานี่ก็คือ ลำดับที่เขาอนุญาต ชุดสุดท้ายเลขตัวสุดท้าย2ตัวคือ ปีพศที่อนุญาตเลขท้ายของปีพศที่เขาอนุญาตให้นะครับนี่จำได้ง่ายขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นทะเบียนยาเขาจะมีตั้งแต่กลุ่มแรกก็คือ A B C สำหรับยาแผนปัจจุบันส่วน G H K เป็นยาแผนโบราณนะครับ อย่างที่เรียนมาแล้วนะครับ สำหรับยาสามัญประจำบ้านเขาจะบอกว่าระบุชัดเจนว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านมี และก็ มีปริมาณเท่าไหร่วิธีกินกินยังไงนี่ แล้วก็มีคำเตือนของการใช้ยาด้วยว่าใช้เป็นยังไงควรจะระวังอะไรเช่นกินแล้วง่วงห้ามใช้ เราถ้าง่วงเราก็ห้ามขับรถแน่นอนอยู่แล้วห้ามสำหรับคนที่มีครรภ์ ห้ามเด็กอะไรนี้ก็ต้องบอก อันนี้คือคำเตือนที่สำคัญต้องให้ความสำคัญหมดทุกอัน ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือวันหมดอายุ เขียนอยู่หลายแบบนะวันหมดอายุหรืออาจจะเป็นวันสิ้นอายุหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ X P E X P หรือ expire date หรือ expiry date อันนี้ก็มีหลายแบบเพราะว่า คำว่า expire date expiry date หรือ X X P X A E X P นี่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าต้องส่งเขามีการขายส่งต่างประเทศด้วยนะครับทะเบียนยาจะเห็นว่าเขาใช้รหัส เล็ก number ก็ได้นะเป็นตัวย่อของภาษาอังกฤษ R E G และ number อันนี้เพราะว่าเขาต้องส่งต่างประเทศโดยสากลเลยเขาจะรู้กันนะครับ เพราะฉะนั้นทะเบียนตำรับยาก็จะเป็น ชัดเจนนะครับว่า ทวนอีกครั้งหนึ่งครับว่าถ้าเป็นสากลก็จะมี R E R E G number แล้วก็มีตัวเลข อันดับแรกมีเดือน1กับ2ถ้า1ก็เป็นมียาตัวสำคัญยาเดียวตัวเดียวนะครับส่วนถ้าเป็นสูตรผสมก็จะมีเลข2ถัดไปก็จะเป็น ประเภทของยาแล้วแหละว่า ประเภทของการผลิต เป็นว่าผลิตในประเทศแบ่งบรรจุหรือว่าจะนำเข้ามา ครับกลุ่มที่3ก็เป็น ก็อย่างที่เรียนไปแล้วทีนี้ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ เราจะต้องสังเกตว่าเขาจะบอกว่ามีผลิตจากที่ไหนอันนี้ก็จะเป็นสำคัญท่านจะเห็นชัดเลยว่า แหล่งผลิต ผลิตจากที่ไหนใครหรือใครเป็นผู้แทนจำหน่ายถ้ากรณีที่เขานำมาจากต่างประเทศ เพราะว่า เขาจะต้องเป็นรับผิดชอบถ้าเกิดเราแพ้หรืออะไรขึ้นมาเราเรียก ความเสียหายจากบริษัทนี้ได้เพราะฉะนั้นดังนั้นกล่องจึงมีความสำคัญ ทุกตัวเนี่ยอักษรในบนนี้มันบอกได้หมดนะครับวันผลิตวันหมดอายุ เลขทะเบียนยา สำคัญต้องมีเลขทะเบียนยานะครับท่านผู้ฟัง เพราะว่า เป็นตัวที่ชี้ให้เห็นว่าอย.ได้อนุญาตแล้ว นะครับ ที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือฟ้าทลายโจรเป็นยาใหม่ที่เพิ่มขึ้นในตำรับยาเมื่อกี้เราบอกว่า28ขนาดตอนนี้เป็น29ขนาดแล้ว อันนี้ พิเศษเพราะว่าเป็นการรัฐมนตรีอนุญาตให้มาเป็นสิทธิพิเศษเนื่องจากเพราะว่า ตอนนี้เขาต้องการรักษาโรคระบาดโควิด -19 นะครับ ซึ่งก็จะมี ปริมาณที่เขาบอกและก็เลขทะเบียนก็ต้องมีด้วยแถมยังบอก ยา สามัญประจำบ้านเขาระบุชัดเจนนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการเก็บรักษาเรามียามาแล้วเราต้องเก็บรักษาอย่างถูกต้องด้วยนะครับประการแรกคือห้ามถูกแสงแดด นะแสงแดดจะทำให้ยาเสื่อมได้เลยเพราะมีคลื่นความร้อนแล้วก็แสงเข้ามาทำลายเม็ดยาเราได้ นะครับ ต้องเก็บพ้นจากความชื้นความชื้นก็เป็นตัวหนึ่งทำให้ยาเสื่อมเลยนะครับเพราะความชื้น ทำให้ยามีปฏิกิริยากับมวลต่างๆขึ้นมา อุณหภูมิต้องเหมาะสมด้วยเก็บไว้ที่ดีที่สุดก็คือ 18-25 องศาไปเก็บที่ใต้หลังคานี่ไม่ได้นะครับเราเคยเจอชาวบ้านเก็บไว้ที่ใต้หลังคาโดนแดดเป็นยานี่เป็นกลิ่นเปรี้ยวออกมาเลยชัดเจนนะครับ เวลาเราแกะซองไม่ต้องแกะล่วงหน้านะครับแกะใช้เฉพาะที่เราใช้เท่านั้นเองเพราะว่าถ้าแกะออกมายาจะสัมผัสอากาศเราห้ามเอายาไปสัมผัสอากาศเพราะอากาศมีความชื้นมีเชื้อโรคมีอะไรเข้าไป ปนเปื้อนอยู่ด้วยนะครับ เรามียาเก็บถูกต้องนะที่สำคัญเราต้องมีตู้ยาประจำบ้านด้วยนะครับ เก็บไว้ในตู้ยา นะครับยาของ ผู้สูงอายุก็มีเยอะยาสามัญประจำมันก็ต้องควรจะแบ่งให้ชัดเจนนะครับ การติดตั้งตู้ยาต้องให้อยู่เหนือระดับให้สูงพ้นมือเด็กนะครับอันนี้ ต้องมีที่เหมาะสมละผู้ใหญ่ก็เก็บได้ถึงมองได้เห็นแต่ต้องให้พ้นมือเด็ก ไม่งั้นเด็กจะคว้ามันเล่นหรืออาจจะกินเล่นก็ได้อย่างที่เคยมีปัญหามาแล้วนะครับ ตู้ก็ต้องมีขนาดที่เหมาะสมใหญ่เกินไปก็ลำบากนะครับ ฉลากยาต้องชัดเจนนะครับท่านเก็บมาใส่ต้องให้ชัดเจนนะครับ และการคัดแยกยาการรวมยาสามัญให้เป็นกลุ่มๆไว้อย่าไปวางสเปะสปะเวลาฉุกเฉินจะใช้ได้เหมาะสม และที่สำคัญต้องหมั่นทำความสะอาดและรักษาและตรวจสอบสภาพของยาให้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ยาสามัญประจำบ้านที่สำคัญ ตอนนี้จะมีปัญหามากก็อีกอย่างก็คือ การโฆษณา อาหารให้เป็นยารักษาโรคสารพัดโรคแล้วก็อาหารเหล่านี้จะมีราคาแพง สั้นทั้งซื้อเท่านั้นเท่านี้แถมอีกเท่านั้นเท่านี้จากเงินพันลดมาเหลือ999 บาท อันนี้ก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ ต้องแยกให้ดีนะครับบางทีอย.ยังตรวจฟังไม่ทันนะครับโฆษณานี่มันเร็วมากเพราะฉะนั้นตามไม่ทันท่านต้องดูทะเบียนให้ชัดเจนเลยถ้าไม่มีทะเบียน ก็ไม่ต้องไปซื้อเลยนะครับ อาหารที่เขาโฆษณาว่าเป็นคุณสมบัติรักษาโรคได้นะครับเขาต้องขออนุญาตนะครับเขาเรียกเครื่องหมายอย.ที่ว่านั่นคือมีเลขสารบบอาหารนะครับจะเป็นเลขอย.แล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี่ครับยาวๆนะครับแล้วก็มีรหัส13หลักนะครับแต่ตรงนี้ ก็จะ ป้องกันการปนเปื้อนป้องกันการปนปลอมมานะครับถ้าไม่มีตรงนั้นก็จะมีปนปลอมเยอะนะครับ เคยมีคนคิดเอา ทำเป็นอาหารแต่เอายามาใส่นะครับเราจับได้บ่อยๆนะครับ นะยาที่ทำให้เพิ่มความรู้สึกของเพศชายให้ เข้มแข็งหรือตึง นะครับมันมีการเอายาไวอากร้ามาใส่ผสมอยู่นะครับ หรือบางทีก็ใส่ยาสเตียรอยด์เข้าไปทำให้โอ้รู้สึกกินแล้วหายไวอย่างนี้ ซึ่งอันตรายมากสเตียรอยด์นี่อันตรายมากและเราเข้มงวดมากอย.เข้มงวดมากแต่ก็ยังมีการขายอยู่เรื่อยไปนะครับแอบขายกันอยู่ นะครับดังนั้นการซื้อยาท่านจะต้องดูทะเบียนตำรับยาแล้วก็ เลขสารบบอาหารที่เขาทำให้เราซื้อมาใช้โฆษณาทำให้เร้าใจเราอยากจะได้ยาดีๆ มาเพิ่มอะไรในยาบางอาหารบางอย่างเนี่ยจะทำให้ฤทธิ์ของยาเสื่อมไปหรือเสริมฤทธิ์ของยาก็ได้ดังนั้นอันตรายจะทวีคูณขึ้นมาอีกนะครับถ้าเสริมฤทธิ์หรือทำลายฤทธิ์ยาไปก็ทำให้ผลการรักษาไม่เป็นไปตามหลัก และนอกจากนี้ยังมีการ หลอกโฆษณาชวนเชื่อแล้วยังมีการหลอกลวงเราอีก นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการโฆษณาที่เราจะต้องติดตามให้ดีๆนะครับและถ้าหากสงสัยท่านโทรไปถามที่หมายเลข1556เป็นสายด่วนโทรฟรีนะครับอันนี้ปรึกษาได้หรือจะปรึกษาที่แผนก งานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วได้ทุกจังหวัดแล้วครับมีหมดตรงนี้เขาจะประสานงานให้ติดตามให้ท่านดูให้คำแนะนำได้ถูกต้องนะครับ ถ้า เรื่องยานอกจาก สาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วเนี่ยยังสามารถปรึกษาที่โรงพยาบาลทุกแห่ง ท่านปรึกษาได้ตลอดเวลา ยาที่ไหนรับมาแล้วถ้าไม่มั่นใจปรึกษาเสียก่อนก่อนจะใช้เพราะยาไม่ใช่ขนมนะครับ คำว่ายาจะรุนแรงฤทธิ์ของมัน ยาจะปลอดภัยได้ต้องใช้ถูกวิธีถูกเวลาถูกโรคครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังองค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศภาคเหนือได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตึง4ภูมิภาคภาคกลางมก.บางเขนกรุงเทพ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์หรือพอได้ที่ www.radio.ku.ac.th ภาคเหนือมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ หรือผ่อได้ตี้ www.kurplus612.com ภาคอีสาน มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ หรือผ่อได้ตี้ www.kurplus1314.com ภาคใต้ มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ หรือผ่อได้ตี้ www.kurplus1269.com และจ้อง YouTube KU Radio Thailand บ่ดีลืม เฮามีนัดกั๋นนะเจ้า